สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ฮันกุ๊กนะคะ สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหก นะคะ เป็น เอ ที ทู นะคะ ปี ยี่สิบสอง ค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านติดอยู่กับไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโล ถ้ามาจากขอนแก่นนะคะ จะมี ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุย หรือจะเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ยางใหม่นะคะ มีให้เลือกหลายเบอร์เลยนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายชุดเลย เป็นอะไรลูกฮะ ฮะ นี่ สามารถเข้าดูรูปภาพพร้อมราคาในเพจร้านได้นะคะ เร็วๆๆคำแพง คำแพงเมื่อกี้เป็นอะไรร้องไห้ฮะ ดูทำดิดูทำดิ โอ้ย <laughs> จะขึ้นทำไมจะขึ้นไปทำไมจะตกเนี่ย สวัสดีค่ะกันเร็ว โอ้ยนอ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 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เด็กน้อยงอแงแล้วค่ะ